โอเคครับก็สวัสดีครับผมเริ่มเกมนะครับวันนี้เราคือจะมาเล่น Call of Duty กันเลยนะฮะหายหลายวันเลยทีเดียวเชียวนะครับวันนี้ Call of Duty นะฮะมีโหมดใหม่เข้ามานะผมไม่รู้มันมานานหรือยังเลยนะฮะนั่นก็คือโหมด Sword and Stone s อ่า มันเป็นมโหสถที่จะให้ทุกคนเล่นดาบคาตาโนะโอ้ะไม่ใช่คาตานะเออทีนี้พอให้ทุกคนเล่นดาบคาตานะใช่ไหมฮะเราก็จะเล่นดาบคาตานะแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆใครฆ่าได้ยี่สิบก็ชน,นะอ่าวมาสนใจมาก็เพราะว่าดาบคาตานะเนี่ยเล่นทั้งเกมยากนะเล่นยิงฟัวนเนี่ยมันจะเมาเหมือนเชนไหนก็ไปดูกันเลยโอเคครับทุกคนก็กลับมาแล้วนะครับจังหวะนี้ รินกะระโกไปไหนนี่เรียงมาชาดแลโอเคเรามาแลนะครับนี่เห็นไหมนี่ไม่มีมีโชเวลด้วยนี่แต่นาเล่นเปลี่ยนโรดาได้ด้วย,วยนาคือเจ้าของโชเวลืออสมัยแล้วก็กระโดดกระมักโชเวล You're never gonna make it. You are not well. good enough. There's a million well, other people with the same stuff. Good. You really mm. think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not mm. probable. You're responsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro no more. the fuck <sighs> you to tell me what to do? I don't give <sighs> a damn I'm <clears throat> gonna make I'm <clears> gonna <throat> move. I'm gonna make I'm gonna move. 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 I'm gonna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  อืออืออืออระโดดอืออืออะไปคิอแอืออือดูเดือดเลือดพัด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 ุอมเรียบผมดูเดือดเลือดพัดดูเดือดเลือดพัดหูเดือดเลือดพัดเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย กี่นาทีกี่วินาทีกันเองเชียวโอ้โหแป๊บเดียวก็ฆ่ากันหมดเกี้ยงเฉลี่ยได้แล้วทำไมเรื่มเกมนี้มันโหดจังเลยยากทุกคนก็นั่นนะสิครับทุกคนดูอันดับสองอันดับหนึ่ง าก,กันกี่คิว้วปัดโถพลังแห่งพรัวช,ชัดๆเลย <c oughs> ชิวๆนะเดี๋ยวนิผมไม่เห็นคนที่อนะันนั้นเขาออนมาหลายวันแล้วครับผมเข้ามามไม่เจอเขาเลยอะ่ะทุกคนเสียดายจริงๆเสียดายจังๆ โอ้แมปอันเดียก็ออกไปแล้วอันนี้มาเป็ไรเนี่ยดักเรดชั่นและมอร์ติ้งขนาดย่อมคืออะไรอ่ะจังหวะนั้นเล่นงแบบนี้ก่อนเอาไม่เสียเวลาไปกันเลยโอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับจังหวะนี้เราก็โอ้จุดจอดนี่เลยนะจังหวะนี้มันเลยที่เราละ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 เนี่ยนะฮะโอ้โหจังหวะนี้มาทุกคนรั่วอีกแล้วเช่นเคยจังหวะนี้ไป เจอแล้วเราสไลด์เจอะเจอะเจาจะอืมดับเบิลคิวไปอืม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 เฮ้ยนี่เราจะเป็นแบบตาที่แล้วอีกแล้วเหรออืมอืมจะไหนวะอืม

there's no way that you make it. Money. But you never gonna make it. Money. money. Are you just gonna that? Make them take it, right? Do it right? mm. Don't tell me you believe that. ปไปนะแล้ววะย่านะอ,อยาโดนท่านะอ,อืมเรียบร้อยคิวสุดท้ายที่สองหนึ่งคิวอีกแล้วทุกคนอะไรกันวะปื้มเกมทำมันโหดจังเลยวะหรือว่ามันจะบอดโอเคครับทุกคนนะฮะตอนนี้ทุกคนก็คงจะเบื่อความเก่งกาจของปื้มเกมคนนี้แล้วสินะโอ้โหทุกคนครับเนี่ยผมเก่งกาจเกินไปเพราะฉะนั้นผมต้องไปเล่นโหมดนี้จัดอันดับไปดิคิดว่ายังไงฮะ Okay. แบบนี้ฟอนไลน์อ่ะได้หมดเลยมาโอเคเดี๋ยวจะดูะดเกมเป็นเกม,มเการแค่ไหนไปดูกันเลยโอ้โห oh, ทุกคนครับตอนนี้ก็มาในเกมแล้วนะครับจังหวะน,นี้แบบนี้ oh, oh, ฟอนไลน์ซะด้วยสิบ mm hmm. นาทีด้วยโอเคครับทุกคนผมจะถ้าส่วน,น้หนผมว่าผมจะตัดออกไปนะเพราะมันไอ้นี่เกินนานเกิน10นาที ไม่เราก็จะต้องคิวให้ได้มากที่สุดนะฮะโอเคจบแล้วเระคิวได้กี่คิวจัดไป <fit> มองามาเพื่อนอืมน่าจะก็ได้เฮ้ยอืมเฮ้ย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 เกินเฮ้ยฟุกจัดเลย You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. You're responsible for many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? เฮ้ยตัวแดงอืมเราเป็นแบบนี้มันก็ช่วยแบบดูท่แันขาดทำเลย You can never beat them mm. and mm. they're mm. better than you face it Thinking that they're giving them, mm. you're yeah. not giving straight, kid No, they don't give a damn, you got what I'm saying I'm mm. not fucking playing, don't give it to you straight, man There's too many others, and you're not that great, man Stop what you're saying, stop what you're making Everybody here knows that you just I don't wanna hear anymore I don't wanna hear it anymore I'm not gonna shut up about my fucking tour On all you grass haters with your heads in the clouds Talking out loud so loud You better shut your goddamn mouth Before I do more speak out It's about the heads out Never gonna forget

สุดแล้วก็ชนะ้วครับทุกคนเล่นเอาคอเครียดเลยทีเดียวเชียวยอยครับ,รบทุกคนวันนี้เราก็คงมีกันแค่นี้แหละฉะนันจอกนัหมาคลิปหน้าบายบาย